เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวลดาวัลย์ ภูบาล รองผู้อำนวยการโรงเรียนประโคนชัยวิทยา ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Awards ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลที่เสนอขอ รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษามาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปี และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย มีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม สถานศึกษามีผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 อยู่ในระดับดี มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนประโคนชัยวิทยา ได้ดำเนินการตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองของผู้เรียน เพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน พัฒนาผู้เรียนด้านทักษะกระบวนการคิดและการเขียนสื่อความ ทำให้ผู้เรียนมีผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนในระดับดีขึ้นไป ผลการสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศทั้ง 4 กลุ่มสาระ ส่งผลให้การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียน นำไปสู่การแข่งขันทักษะ ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจากสถาบันต่างๆ องค์ประกอบที่ 2 ด้านสมรรถนะการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีการติดต่อสื่อสารกับครูและบุคลากรทางการศึกษาที่รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ และมีการทำงานเป็นทีม ส่งผลให้การปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ บรรลุตามวัตถุประสงค์เป็นอย่างดียิ่ง สามารถใช้เทคโนโลยีในการทำงานได้ทุกรูปแบบในการแสวงหาความรู้ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายการทำงานที่มีประสิทธิภาพ เช่น เครือข่ายสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ 3 ด้านคุณลักษณะของบุคคล ข้าพเจ้ามีความตั้งใจเสียสละในการทำงาน สามารถปฏิบัติงานบรรลุวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีความตั้งใจช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาด้วยความเต็มใจ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ครูและนักเรียน ข้าพเจ้าอาสาทำงานด้วยความเต็มใจ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมและไม่หวังผลตอบแทน องค์ประกอบที่ 4 ด้านคุณภาพงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการตามแผนโครงการส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง ด้วยวงจรคุณภาพ PDCA และมีการติดตามดูแลช่วยเหลือประสานงาน วางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อส่งต่อนักเรียนหรือยุติปัญหา พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 5 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนประโคนชัยวิทยา มีรูปแบบ PKC Care Model ในการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้กระบวนการบริหารงานด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน 5 ขั้นตอน ผู้เกี่ยวข้องทั้งในและนอกหน่วยงาน เช่น นักจิตวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่ โรงพยาบาลประโคนชัย สถานีตำรวจภูธรประโคนชัย เทศบาลประโคนชัย วัดและชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมโครงการ ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต และสร้างภูมิคุ้มกันด้านความปลอดภัย มีการเผยแพร่นวัตกรรม PKC Care Model ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานให้ทราบโดยทั่วกัน องค์ประกอบที่ 6 ด้านความมีคุณภาพของนวัตกรรม รูปแบบ PKC Care Model ได้มาจากการกำหนดเป้าหมายสำคัญของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ขับเคลื่อนตามมาตรฐานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อการประกันคุณภาพ เน้นกระบวนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ 7 ขั้นตอน ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวได้รับการเผยแพร่ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน องค์ประกอบที่ 7 ด้านความมีประโยชน์ 1. นักเรียนได้รับการพัฒนาและการเสริมสร้างทักษะชีวิต ได้รับการปลูกฝังทักษะชีวิต และสร้างภูมิคุ้มกันผ่านกิจกรรมตามโครงการ 2. นักเรียนได้รับการดูแลปกป้องให้ได้รับความปลอดภัย สอดคล้องกับเป้าหมายสถานศึกษา 3. นักเรียนได้รับโอกาสและความเสมอภาคในการศึกษาจนจบหลักสูตร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและหน่วยงาน คือ โรงเรียนได้รับรางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ Best Safety Practice โรงเรียนได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 องค์ประกอบที่ 8 ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รูปแบบ PKC Care Model ได้ดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยศึกษารูปแบบการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 รูปแบบ CBM 4.1 โมเดล และโรงเรียนประโคนชัยวิทยาได้ดำเนินการตามโครงสร้างการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ PKC S2T Model มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จึงได้นำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานของรูปแบบ PKC Care Model ในการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนเก่งดีและมีความสุข ปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน ภายใต้วิสัยทัศน์ ก้าวหน้าคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ สืบสานความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ